สวัสดีค่ะ วันที่ 9 นะคะ วันนี้ การกักของตัวของพี่จิ๋มก็เป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ และอีก 2 วันพี่จิ๋ม 2-3 วันนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะ บรรยากาศที่ในกรุงเทพวันนี้ก็ครึ้มๆค่ะ มาดูอาหารเช้าของพี่จิ๋มค่ะ วันนี้พี่จิ๋มตื่นสายนะคะ ข้าวเลยได้เป็น2กล่องค่ะ ยังปรับสภาพการนอนยังไม่โอเคเลยนะคะ เอามาดูอาหารเช้าของพี่จิ๋มกันค่ะ นี่ วันนี้ก็มีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีสลัด มีผลไม้ มีผัดผักนะคะ ผัดผักรวม แล้วมีไข่ดาว ไข่เจียว ข้าวสวยพร้อมกับพริกน้ำปลานะคะ พี่จิ๋มสั่งต่างหากมานะคะเนี่ย สั่งให้เขาเอาพริกขันพริกมาให้กับมะนาวนะคะ น้ำปลาด้วย เดี๋ยวมาดูกันตอนบ่าย ก็จะลงไปออกกำลังกายนิดนึง แต่ จะไปเที่ยวรอบทุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าเต็มแล้วนะคะ คือเมื่อวานลืมจองอะค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารเย็นกันว่าที่โรงแรมเขาจัดอะไรมาให้เรากินในแต่ละวันค่ะ พี่ขอตัวทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะ อ้าว หลังจากที่พี่จิ๋มทานข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ โอ้โห ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ ลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลยค่ะ โอ้โห ปิดปิดปิดค่ะ ปิด ว้าว ลมแรงมากเลย โอ้ย น่ากลัว โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จิ๋มถ่ายให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่ฝนตกแล้วมันจะแรงกี่โมงนะคะ ค่ะ อากาศเย็นนี้นะคะ ฝนแรงแล้วค่ะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ออกมาสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูอาหารเย็นของพี่จิ๋มกันค่ะ ว่าวันนี้ วันที่ 9 แล้ว มีอาหารของพี่จิ๋มมีอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูค่ะ อาหารเย็นมาแล้วจ้า ผัดหมี่เหลือง มีเกี๊ยวหมูอยู่2ชิ้น มีขนมนะคะ มีสลัด อันนี้พริกน้ำปลา พอได้เผ็ดๆ <laughs> อากาศข้างนอกนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกสวยงามค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ โอเค ค่ะ บริเวณทั่วไปค่ะ นี่นะคะ ที่นี้เขียวชอุ่มค่ะ นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปพรุ่งนี้นะคะ ว่าระหว่างที่พี่กักตัวอยู่ที่ กรุงเทพนะคะ 11 คืน 12 วันเนี่ย อาหารแต่ละวันมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ